วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล ทรงร่วมงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคนเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวนำถวายพระพรชัยมงคล จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงเฉลิมพระเกียรติและการขับร้องเพลงสดุดีจอมราชาบรรเลงโดยวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา นอกจากนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพร้อมกันกับส่วนกลางโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มีพระราชปณิธานมุ่งมั่นปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อประเทศชาติและประชาชนมาอย่างต่อเนื่องโดยพระราชทานโครงการพระราชดำริตลอดจนพระราชทานความช่วยเหลือเพื่อคลายความทุกข์ร้อนและบรรเทาเพศภัยต่างๆที่เกิดขึ้นแก่อาณาราษฎรซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ภายในงานมีบุคคลสำคัญต่างๆรวมถึงเอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยกงสุลกิตติมศักดิ์ต่างประเทศประจำประเทศไทยและผู้แทนสหประชาชาติในประเทศไทยพร้อมคู่สมรสเข้าร่วมงาน